ถ้าพร้อมแล้วนะครับ คุณป๊อป คุณมากับเพลงอะไรครับ
ครับ อยู่ต่อเลยได้ไหมครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหมเชิญครับ
อยู่ต่อเลยนะ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมล่ะอย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ โอ้โอ้โอ้แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งวนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมล่ะ อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ อยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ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  คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
เอาล่ะจะป๊อปแล้วครับ มาถึงผู้หญิงคนนี้ครับ เสียงทรงพลังมาก คุณฝ้ายกับเพลง All by myself เชิญครับ
When I was young, never needed anyone, making lovers just for fun. Those days are gone. All by myself, Don't wanna be all by myself anymore. By myself. Don't wanna live by myself, by myself anymore. By myself. Don't wanna live by myself anymore, by myself anymore, by myself anymore.
โอ้โห โอ้โห สุดยอดมาก กรรมการครับ 101 คนบน W ครับ คุณเลือกใคร และตอนนี้นะครับ 101 คนบน W ทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอดูคะแนนครับ นี่ 84 ต่อ 17 มา ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is ในรอบนี้นะครับ นี่คือเงิน 200,000 บาท จากธนาคารกรุงศรี คุณฝ้ายครับ คุณพร้อมจริงๆไหมสำหรับเงิน 10 ล้านบาทครับ
ที่สุดค่ะ
เอาล่ะคุณป๊อป
ครับผม
คุณพร้อมจริงๆไหมสำหรับเงิน 10 ล้านบาทครับ
ผมมองไปข้างหน้าดีกว่าครับสำหรับรอบนี้นี่ถือว่ายังชิวๆอยู่ครับแต่พี่ฝ้ายก็ทำได้ดีมากๆนะฮะแต่ว่าผมไม่อยากทนเห็นพี่แข่งแล้วก็ทาสีลิปสติกอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> พี่ต้อง หยิบไปเลยเชื่อน้อง พอแล้วเกรงใจช่างแต่งหน้าเขา
200,000 บาทนะครับ ต้องพิจารณาตัวเองให้ดีๆ แต่มีคนหนึ่งครับ
ครับผม
จะช่วยให้การตัดสินใจครั้งนี้ง่ายขึ้น
ครับ
ขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
ก่อนอื่นนะครับน้องฝ้ายนะครับน้องร้องดีเหลือเกินนะครับเมื่อกี้มีพลังส่งมาถึงบนตรงนี้เลยอ่ะคืออยากจะบอกว่า คุณมันตัวจริงอ่ะ <laughs> นะครับ ส่วน น้องป๊อปนะครับ ก็เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มาก คุณทำให้เพลงที่ฟังดูเหมือนจะธรรมดาร้องง่ายๆ มันดูมีอะไรขึ้นมาจากการร้องของคุณนะครับ ผมไม่รู้ว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ในมุมมองที่ผมเป็นโปรดิวเซอร์ผมว่าคุณเอาไปทำงานได้
โอ้โห
ถ้าพลาดจาก10 ล้านก็รอมารอร้องเพลงละครของพี่ได้
โอ้ย มันต้องแบบนี้ครับพี่หนึ่งมันต้องแบบนี้ ได้ใจมากเลย แต่พี่หนึ่งครับ
ครับ
พี่หนึ่งต้องเลือกนะ
ครับ อยากจะบอกว่าเสียดายอ่ะ คนหนึ่งก็เก่งอีกคนหนึ่งก็เก่ง แต่วันนี้ ผมเลือกน้องฝ้ายครับ
หนึ่งคะแนนเป็นของฝ้ายแล้วนะครับแต่ขอให้ฝ้ายรู้ว่านั่นแค่1จาก101โหวตบน W เท่านั้นนะครับ ป๊อปครับวันนี้ป๊อปมากับใครครับ
มากับเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องครับน้องสาวครับ
โอเคเพื่อนร่วมงานและลูกพี่ลูกน้องของคุณป๊อปครับ
สวัสดีค่ะ
ขอคำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับเขาหน่อยครับ
ก็วันนี้พี่ป๊อปทำดีที่สุดนะคะปลารู้ว่าพี่ป๊อปมีคำตอบในใจอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็แต่ปลาอยากจะบอกพี่ป๊อปคำหนึ่งว่าไม่ว่าวันนี้พี่ป๊อป จะหยิบตังค์หรือว่าจะไปต่อ คุณย่าภูมิใจในตัวพี่ป๊อปที่สุดค่ะ
ขอโชคดีนะครับคิดให้ดีนะครับฝ้ายครับวันนี้มากับใครครับ
ครับผม
วันนี้มากับแฟนค่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับคุณแฟนของคุณฝ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอคำแนะนำให้ดีที่สุดที่จะเป็นประโยชน์กับคุณฝ้ายด้วยครับ
โอเคครับ วันนี้ฝ้ายทำดีที่สุดแล้วนะครับ พี่อยากให้ไปต่อ แต่ว่า ที่สุดแล้วคืออยู่ที่ใจของฝ้ายเองนะครับ วันนี้เยี่ยมมาก ครับผม
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งผมรออีกคำหนึ่ง
ผมรักคุณนะ
เออ ก็รักเหมือนกัน
โอเค ผมจะนับถอยหลังจาก3สิ้นสุดการนับถือหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 200,000 บาทก้อนนี้นะครับ3 2 ทีเดียว คุณป๊อปรับข้อเสนอ 200,000 บาทครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถูกหรือผิดแต่ที่แน่ๆ The Winner Is ประจำสัปดาห์นี้ครับขอเสียงดังๆให้กับคุณฝ้ายครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับมาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณป๊อปจะถูกหรือจะผิด และ101คนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ ฝ้าย สุดยอดมาก และนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของคุณป๊อปนะครับ คุณป๊อปกับเงิน 200,000 บาทครับ